การเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ เรามีสิทธิ์เลือกผู้แทนก็คือเลือกสสนะคะ แต่ไม่มีสิทธิ์เลือกนายกนะคะ คำถามคือแล้วใครล่ะจะเลือกนายกให้กับเรา นั่นก็คือหน้าที่ของสสและสวนั่นเองนะคะ เพราะว่าในรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ยในบทเฉพาะกาลระบุไว้ค่ะว่าให้สวมีวาระดำรงตำแหน่ง ห้า ปี นั่นหมายความว่าปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายนะคะ ที่สวมีสิทธิ์เลือกนายกรัฐมนตรีนั่นเองค่ะ ทีนี้ถ้ารวมเสียงสสกับสวเข้าด้วยกันเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ เสียงนะคะ ใครก็ตามที่ได้เสียงในการโหวตเลือกนายกมากที่สุด เกินกึ่งหนึ่งก็คือเกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงขึ้นไปเนี่ยก็จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นผู้นำในการจัดตั้งรัฐบาลนะคะ แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกพรรคที่มีสิทธิ์เสนอนายกได้ มันมีข้อแม้อย่างนี้ค่ะว่าพรรคนั้นๆเนี่ยถ้าเกิดคุณมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของคุณเอง แต่ถ้าเกิดได้สสเนี่ยไม่ถึง ยี่สิบห้า ที่นั่งในสภาเนี่ยหมดสิทธิ์เลือกนายกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องได้สส ยี่สิบห้า เสียงขึ้นไป พรรคนั้นถึงจะมีสิทธิ์เสนอชื่อนายกในการโหวตเลือกนั่นเองนะคะ ดังนั้นรู้แบบนี้แล้วนะคะ บางคนอาจจะสับสนเนาะเวลาไปฟังผลสำรวจต่างๆ ว่าคะแนนนิยมของแคนดิเดตนายกพรรคต่างๆ เป็นอย่างไร สำรวจจากประชาชนได้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้มีสิทธิ์เลือกนายกนะคะ